สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ป้ายมาตอนไหนป้ายนี่ มันขาดอยู่ป้ายเดียวเลยนี่
26โอ้ย25บ่
ป้ายมาเศร้าหามันบ่
25
ป้าย 90 วาไรตี้ครับนะครับ ตั้งอยู่มาไหนเนี่ย
อ้อมน้อย
อ้อมน้อยสาย 4 สาย 5 อ้อมใหญ่
ครับผม
มาเลยบางแคบางบอนมาเลย ข้างในอลังการแล้วใช่ไหม
น่าจะ 90%แล้ว
ข้างใน มาดูของแท้มาดูของแท้
นะครับ
นะครับ
เหลือแค่ป้ายไฟเนาะ
มาดูมาดูอุ้ยงามขนาดเลยเสียปุ๊
เสร็จหมดแล้ว มาบ่ผิดหวังพี่น้องมาหลวด
สุดยอด บอพิดหวังเท่าถาเบิ้งเปิดอลังการเดี๋ยวแป๊บนึงผมสิเข้าไปเปิดก่อนอย่าเฝ้าเด้อย่าเฝ้าเด้ ปึ๊บปึ๊บ
มา
เดี๋ยวสิพัง
เปิดได้กี่วัน
พาม
วันโอ้
เอ้ยเป็นไดเป็นได
ทาน ว้าว
ธรรมดาที่ไหนเสียปุ๊
สุดยอด
นะครับ
90% แล้วเนี่ย
มานะมานะวันที่26นะ
นะ 26 นะ
แล้ววันที่30มีใคร
บุกสุปการเต็มวง สวยขยี้ใจ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติด ทรงละกะใส่เขินเขินบะสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด
นี
ไม่ว่าจะมองมุมไหนจึงบาดใจ
่
มักเด้มักสาวใส่
เอาเสือยีน คนละเพลง
คนละเพลงคนละเพลง
นะครับยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่อลังการดูจอ LED
ไฟประตูห่วงครับพี่น้องครับ
ดูไฟ
มีทุก
เฮ็ดต้องเฮ็ดให้ถึงมันวะ
ให้ถึงครับมีทุกแนวนะ
มีทุกแนว
ยุค 90 อินดี้วาไรตี้หมอลำ
90
มีวัดเพื่อชีวิต
มีเบิดเพื่อชีวิตมีเบิดนะครับ
เอาใจทุกคอ
เอาใจทุกคอแต่เราจะเน้น
นะ 90 นะครับ
90 เราจะร้องเพลงใหม่ เพลงดังๆเท่านั้น
ใช่
นะครับเพลงยุคใหม่เพลงดังๆเท่านั้น
เพลงอินดี้ไม่
อินดี้ใหม่ๆดังๆในยุคเท่านั้นแล้วนอกนั้นเราก็จะเน้นแบบ90
ดังๆ 90เขาบอกว่า30อัพขึ้นไปนี่ร้องได้ทุกคน
ใช่
แล้วก็จะเอาศิลปิน
<laughs>
อายุ90มา
แม่นครับ อย่างเช่น
ไม่ใช่ใคร
เสือธนพล
โอ้
แสนนากา
เสกโลโซ
แพงโพด <laughs> เอาไว้ก่อนให้หาเงินก่อน
เอาอ่ายมาก่อน
<laughs> เอาอายเรามาก่อน
เอาไก่มาก่อน
แสนนากาเราราคาเขาสูงไว้แต่พิเศษนี่200,000 กว่านะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเราน่าจะอัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆสักคอนเสิร์ต
ได้
พี่หนุ่มกะลาอย่างเงี้ย
โอ้ยสุดยอด ผมกลาที่เป็นส่วน
นะ
IS ก็จะเป็น เต่าสมชาย
เอาไว้ก่อน <laughs> เอาหนุ่มกะลามาดีกว่า
หนุ่มกลาหรือว่าจะเป็นอะไรเด็กเสเพ ตะบอยสเกลอะไรประมาณนี้
เตามาเสเกา ไอเตาสมใจเราลองเพียงก็ ฮะ
เตาหัวโจก
ลองจะได้ลองเพียงก็
ลองให้ไหน เอาเป็นแค่นี้เอาเป็นแค่บอดี้การ์ด
บอกอีกเพลงหนึ่งไหม เพลงสาเราไหม
ไม่ขึ้นก่อน
เอาบ่ต้องเอามาดอกครับมันสิคิดเพลงยากอะไรบ้าง
มันแน่นอน
นะดูอลังการมาก
ไป
นะครับ
นี่สดๆเลยกำลังทาสีอยู่ครับพี่น้องกำลังทาสีอยู่เลย
นี่ กำลังเร่งอยู่กำลังเร่งอยู่
ใกล้จะเปิดอาจารย์มาท่านเนี่ย
กำลัง ฮะ
จึงมาท่านเนาะ
เดี๋ยวไม่ทันนะครับ
ทำงานถามลูกถามความยังสว่าง
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน
อันนี้จะมีผ้าม่านปิดเนาะ
มียังไม่มียังไม่ได้สั่ง
ยังไม่ได้สั่ง
เอาแบบนี้ก่อนเอาแบบนี้แต่ว่า ยังไฟยังติดไม่หมดอลังการแน่พี่น้องเอ้ยสุดยอดนะครับฝากด้วยนะครับวันที่26นี้เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
แล้วก็30คอนเสิร์ตใหญ่บุ๊กสุปการ
คอนเสิร์ต บุ๊กสุภการยิบ
ครับ เขาเรียกว่าเปิดร้านเลยอะคอนเสิร์ตเปิดร้านเลยอ่ะคอนเสิร์ตแรกของร้าน
ฉลองเปิดร้านเลยบุ๊กสุภการฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนะ
90 วาไรตี้
เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกลางวันจะมาทำไมมาคำ มาเบิ่งแสงสีกัน แอร์เย็นเจี๊ยบ